สวัสดีครับ วัดการตอบสนองของ ดอกลำโพงเสียงแหลมนะครับ หัวจรวดนะฮะ ก็ลองดูค่าก่อนนะครับ ค่าที่ได้นะครับ ด้านการตอบสนอง นี่จะตัดคอร์สที่ สามพันห้าร้อย เฮิร์ตซ์นะครับ หรือ สามจุดห้า เค นะครับ พยายามอยากจะให้ความเสมอด้านเสียงตรงนี้มันขึ้นมานะครับ อี คิว ช่วยหน่อยหนึ่งนะครับ อี คิว อี คิว ย่าน นี่ครับ ได้หน่อยหนึ่งนะครับ ด้าน สิบหก เค นะครับ สิบหก เค ช่วยนะฮะ สองพันสองร้อย น่าจะแรง เดี๋ยวดูเรื่องเสียงกลางครับ